กินกับโกครับตอนนี้ผมบุกอ่างทองครับ จะพาทุกคนมากินร้านข้าวต้มบางปะกงที่มีหลายคน แนะนำให้โกบอยมากินกันเยอะมาก ร้านนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามการไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง ใครมาก็ต้องรู้จักกันดีไปชิมกันครับ
ว่ากันตามจริงแล้วร้านนี้ก็มีกัน 3 สาขาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาชลบุรีหรืออ่างทอง แต่เผอิญว่าวันนี้ผมกำลังจะขึ้นเหนือก็เลยแวะมาสักหน่อยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาอ่างทองครับ เปิดกันด้วยเมนูแรกดีกว่า และนี่คือหนวดหมึกผัดกะเพราในราคา 100 บาท รสชาติบอกเลยว่าสมกับการเป็นกะเพราหมึกครับ อร่อยดี ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าหมี่ผัดกระเฉดในราคา 100 บาท ที่เขาบอกว่าใครมาร้านนี้แล้วต้องสั่งกันจริง ๆ จากเท่าที่ลองทานดูแล้วก็ผัดมาดีมากๆ เมนูนี้ผมให้ผ่าน ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดกวางในราคา 150 บาท เมนูนี้ต้องขอบอกเลยว่าสำหรับผมแล้วเผ็ดมันน้อยมากอ่อนเผ็ดไปสักนิดนะจ๊ะ ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือในราคา 120 บาทขอแนะนำเลยทีเดียว ผัดมารสชาติเข้มข้นหมูกรอบก็กรอบกรอบอร่อยดี มากันแบบหม้อไฟเขาเรียกว่าต้มเล้งราคา 100 บาทครับคุณผู้ชม ให้อรรถรสในการกินรสชาติมันค่อนข้างจะตื่นใครขับรถมาง่วงๆละอันนี้สะดุ้งแน่ จานนี้ระดับเบเบนั่นคือแขนงปลาเค็มในราคา 80 บาทครับ ตัวปลาเค็มเขาการันตีว่าหอมกินแล้วหอมจริง ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าไข่ยัดไส้สั่งให้ทีมงานกินในราคา 80 บาทก็ถือว่ากินได้ จานนี้ไม่ได้ตั้งใจสั่งครับ ทีมงานเขาอยากจะกิน เอาเป็นว่าสรุปโดยรวมนะครับ ใครที่มีโอกาสมาอ่างทองหรือแวะเวียนมานะฮะร้านนี้ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำร้านเขาจะเปิดตั้งแต่5โมงเย็นและปิดเป็นเวลาเที่ยงคืน นี่แค่ขนาดเวลามาร้านเกือบจะปิดแล้วนะครับ คนยังแน่นอยู่เลย เอาเป็นว่าใครเคยมากินแล้วสั่งเมนูไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ วันนี้กินกับโกไปก่อน